ออกมาตรงนี้ เออถ้าเป็น
อืม
ขาลง
อ๋อโอเค อืม อืม
อย่างนี้มันเห็นชัดนะ อาจจะต้องคือแบบต้องจินตนาการเพื่อ
อ๋อ เข้าใจเข้าใจครับอ่ะ มีจุดสัมผัสจากด้านล่างของแล้วก็โอเคไปอ่ะจุดสัมผัสข้างบนก็สัมผัสกัน
คือ ไหมไอ้นี่ไม่ได้ครับแต่ว่า
อืม
เอส ดี อ่ะมันลงแล้วมันทำการ
อืม
breakout ในแนวสำคัญก็คือแนวแนวของ day ตรงเนี้ย แนวของ day ตรงนี้เป็นตรงเนี้ย คือมันชน channel line ของ day ด้วย
อืม
แล้วก็เกิด เกิดมาตรงเนี้ย เกิด supply ตรงเนี้ย เกิดขึ้นแล้วทำการ breakout ตรงเนี้ย breakout ในใน เอส ดี นะครับใน เอส ดี คือ breakout ขึ้นมาละ breakout แล้วนี่ก็คือลงมา test ถูกไหมแล้วทีเนี้ยลองดูนี่ครับที่ที่ผมบอกเนี่ย price action ตรงเนี้ยมันจะเกิดขึ้นไหมถ้ามันจบแท่งเขียวปิดเหนือแท่งแดงตรงนี้ชัวร์
อืม
กลับแน่เพราะเพราะอะไร เอส ดี ที่เราดูคือ เอส ดี เอส ดี เราทำยังไงเราจะรู้ราคาใช่ไหมครับเรากราฟที่ O เนี่ยล่างสุดใช่ไหม
อืม
ไปหาเหนือสุด เราก็จะเห็นครับว่าแนวที่มันแนวที่มันจะครบอยู่คืออะไรหกสิบเอ็ด เจ็ดสิบแปด
อืม
ก็คือโซนเนี้ยโซนเนี้ย